ในสภาพการจราจรที่ทัศนวิสัยมองเห็นได้ไม่ชัดเจน มีสิ่งบดบังสายตา คุณแน่ใจว่าปลอดภัยแค่ไหนในขณะเลี้ยว บริเวณทางร่วมทางแยกหรือที่กลับรถ สามารถเกิดอุบัติเหตุได้ทุกเมื่อ ถ้าคุณไม่ระมัดระวัง รถยนต์ขนาดใหญ่จะเลี้ยวหรือจะกลับรถต้องตีวงกว้าง ควรหยุดหรือชะลอความเร็วมองหลังมองหน้าซ้ายขวาให้มั่นใจว่าปลอดภัยไม่มีรถสวนมาหรือกำลังจะแซงรถตามหลังต้องใส่ใจสัญญาณไฟจากรถคันหน้า ว่าจะหยุดหรือจะเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย มอเตอร์ไซค์วิ่งเลนขวาผิดกฎหมาย อาจเกิดอันตรายได้โดยง่าย ใช้รถใช้ถนนต้องรู้กฎจราจร มีมารยาทในการขับขี่ที่ว่างข้างหน้ายังไม่มีไม่ควรล้ำเข้าไป ดูให้มั่นใจว่าปลอดภัยทุกครั้งที่ออกรถ เพิ่มความปลอดภัยแก่ชีวิตด้วยการมีน้ำใจต่อเพื่อนร่วมทาง สร้างวินัยแก่ตนเองตลอดเวลา ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานผู้บังคับทหารอากาศดอนเมือง